สถานี Banpong สถานี Banpong ผู้สั่งรีความลงจะขึ้นลงสถานี Banpong ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งครับรถชันเบอร์ที่สามห้าหนึ่งนะครับต้นทาง ธนบุรีขึ้นไปสถานีราชบุรีครับ ไปสามห้าหนึ่งนะครับออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะอยู่รับลงที่สถานี นครชุมคอนตาคตโพธารามในสถานีต่อไปครับ